อ่านข้อความต่อไปนี้แล้วตอบคำถามข้อ 35 ถึง 37 ไทยมีพิษอยู่ทั่วตัว เพียงแต่มือเปล่าไม่มีอาวุธเลย ยังเอาชนะได้ถึง 10 คน ข้อ 35 เขาพูดถึงเรื่องอะไร ข้อ 1 คนไทยมีพิษ ข้อ 2 การใช้มือเปล่าต่อสู้ ข้อ 3 การชกมวยของคนไทย ข้อ 4 คนไทยสู้ศัตรู1 ต่อ 10อ่ะ ข้อนี้เขาไม่ได้พูดถึงการมีพิษแบบนั้นถูกไหมถ้าน้องบางคนอ่านน้องก็จะรู้แล้วว่าอ๋อมันต้องเป็นการเปรียบเทียบแน่เลยจริงบ้านเรื่องที่เขาพูดถึงเนี้ย น้องก็เริ่มดูเลยนะข้อความข้างต้นเนี่ยเขาพูดว่าไทยมีพิษอยู่ที่ว่าตัวพี่ถามว่าไทยสามารถปล่อยพิษแบบพูบฆ่าทุกคนตายได้เปล่าไม่ใช่ถูกป่ะแต่เขาพูดเหมือนความพูดหนุนว่าคนไทยเนี่ยเป็นคนที่มีความเก่ง ต่อสู้มือเปล่าโดยที่ไม่มีอาวุธเลยเนี่ยก็สามารถเอาชนะได้เป็นสิบสิบคน ข้อเนี้ยเขาก็เลยพูดเขาเลยถามว่าข้อนี้เขาพูดถึงอะไรเขาไม่ได้บอกคนไทยมีพิษถูกไหมเพราะคนไทยไม่ได้สามารถปล่อยพิษแบบผึ้งหรือแบบสัตว์อะไรได้ส่วนข้อ2ล่ะการใช้มือเปล่าต่อสู้อันนี้แหละคือประเด็นที่เขากำลังพูดถึงอยู่ถูกปะเพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาพูดว่าโอ้โหแค่มือเปล่าเนี่ยเขาก็สามารถชนะคนได้เป็นสิบสิบคนข้อนี้ก็ถูกส่วนมาดูข้อ3การชกมวยของคนไทย อันนี้ก็ถูกถูกปะเพราะว่าอะไร ถ้าน้องจะดูเนี่ยถ้าจะให้เจาะจงเลยนะ ข้อ3เนี่ยชัดเจนกว่าข้อ2เพราะว่าการต่อสู้มือเปล่าของคนไทยน้องก็ต้องรู้อยู่แล้วเพราะว่าการต่อสู้มันก็คือหมายถึงการ ชกมวยนั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้ถ้าจะให้ตอบเราดู2ข้อนี้ไว้ก่อนนะเดี๋ยวมาตัดสินใจทีนึงส่วนข้อ4คนไทยสู้ศัตรู1 ต่อ 10มันไม่จำเป็นถูกปะเขาแค่เปรียบเฉยๆว่ามันหมายถึง10คนเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่10คนก็ได้แต่เขาพูดประมาณคร่าวๆทีนี้พี่ให้ข้อมูลเพิ่มเติมมาอีกนิดนึงเพราะว่าพี่จะบอกว่าไอ้ประโยคเนี้ยมันมาจากเรื่องของนายขนมต้มเพราะว่าประโยคเนี้ย ตอนที่พระเจ้ามังละแห่งกษัตริย์พม่าเนี่ยได้ชมฝีมือการชกมวยของนายขนมต้มก็ได้พูดขึ้นมาว่า เนี่ยประเทศไทยเนี่ยมีพิษอยู่ทั่วตัวเพียงแต่มือเปล่าไม่มีอาวุธเลยยังเอาชนะได้ถึง10คน เป็นการสรรเสริญฝีมือการชกมวยนั่นเองพอเรารู้อย่างนี้ปุ๊บรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับว่าเรื่องเนี้ยใครเป็นคนพูดเราก็ทำให้เราตอบได้ว่าอ๋อ เพราะฉะนั้นระหว่างการสู้มือเปล่ากับการชกมวยเนี่ยเขาต้องเน้นไปทางการชกมวยแน่เลยฉันข้อนี้ควรจะตอบข้อ3นะคะ อ่ะที่มาดูข้อต่อไป ข้อต่อไปคือข้อ 36 ข้อ 36 ถามว่าคำกล่าวนี้หมายถึงใคร ข้อ 1 สมิงพระราม ข้อ 2 พระรณเสน ข้อ 3 นายขนมต้ม ข้อ 4 นางทองดี จากตะกี้ที่พี่เล่าไปแล้วว่ามันเป็นตอนที่กษัตริย์มังละแห่งพม่าเนี่ยได้ชมฝีมือการต่อยมวยของนายขนมต้ม แล้วก็อดสรรเสริญในใจไม่ได้ว่าเขาเก่งมากขนาดเอาชนะคนได้เป็นสิบสิบคนถูกปะเพราะฉะนั้นน้องก็รู้แล้วว่าข้อนี้เขากล่าวถึงนายขนมต้มนั่นเอง ซึ่งผู้ที่กล่าวถึงคือ พระเจ้ามังละแห่งกษัตริย์ของพม่านั่นเองใช่ข้อนี้ตอบข้อ 3 นะคะ มาดูข้อสุดท้ายของบทความนี้ ข้อ 37 ถามอะไรเอ่ย ถามว่าคนไทยอ่านข้อความนี้แล้วรู้สึกอย่างไร ข้อ 1 ไม่เกรงกลัวศัตรู ข้อ 2 อยากต่อสู้กับข้าศึก ข้อ 3 หยิ่งในศักดิ์ศรีของคนไทย ข้อ 4 ภาคภูมิในเชื้อชาติของตน พี่ถามว่าเวลาน้องอ่านแล้วน้องจะต้องรู้สึกยังไงนะ เวลาอ่านบทความข้างต้นเนี่ย เขาไม่ได้ต้องการให้เราเนี่ยไปลุกลานคนอื่นถูกปะ แต่เขาต้องการให้เราภาคภูมิใจถึงความสามารถของชาติตนเองที่แม้แต่ชาติอื่นน่ะยังมาชมเลยแล้วก็ มองเห็นว่ามันเป็นความสำคัญเป็นเอกลักษณ์นั่นเอง ฉะนั้นข้อนี้ข้อที่เหมาะสมที่สุดอยากให้ตอบข้อ 4 ก็คือภาคภูมิใจในเชื้อชาติของตน ถามว่าทำไมข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 ถึงไม่ใช่ ข้อ 1 บอกว่าไม่เกรงกลัวศัตรู ไม่เกี่ยวถูกปะ ก็อาจจะเกรงกลัวแต่มีความสามารถถูกปะ ข้อ 2 อยากต่อสู้ คือคนไทยรักสงบถูกไหม ถ้าเขาไม่มาทำเราก็จะไม่ทำเขา ข้อนี้ก็ไม่ใช่ ข้อนี้ก็ไม่ใช่ ส่วนข้อ 3 หยิ่งในศักดิ์ศรี เขาไม่ได้พูดให้เราหยิ่ง แต่เขาพูดให้เราเห็นถึงความสำคัญและภาคภูมิใจกับสิ่งที่เราได้ยินมากกว่า ซึ่งข้อนี้ข้อ 37 ก็ควรจะตอบข้อ 4 นะคะ ภาคภูมิใจในเชื้อชาติของตน ภาคภูมิใจในความสามารถของชาติของตัวเองนั่นเองนะ